น้ำมันเกียร์เหนียวเหนียวหนืดหนืดสบู่เจ๊โหดจัดให้จะล้างออกหรือไม่มาดูกัน นะคะ เอส สาม เป็นน้ำมันเกียร์เหนียวเหนียวนะคะ เกี่ยวกับเกษตรถ้าใครซ่อมเครื่องยนต์อ่ะ ไปรถทงรถไถนะคะหนืดหนืดเหนียวเหนียวค่ะ จะล้างออกหรือไม่พกสบู่นะคะก้อนเดียวไปไล่ไปนาอาบน้ำ ล้างหน้าล้างความมันคราบน้ำมันกระบีนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่า จะล้างออกหรือเปล่าสบู่สมุนไพรขจัดสารพิษสารเคมีสูตรเจ๊โหดนะคะจะสู้ยี่ห้ออื่นได้หรือไม่เดี๋ยวก็เฮ้อแล้วค่ะไปค่ะ ของเจ๊ต้องขอน้ำนิดนึงไปทางนู้นค่ะนิดนึงค่ะ
<laughs> ออกไป นี่นะถูกันเลยฟอกกันหนืดๆเลยนะครับ นี่สบู่เช่
เจ๊โหดจัดให้นะคะขจัดสารพิษสารเคมีคราบมันต่างๆได้อันนี้สบู่เขาว่าขจัด
อ่าแล้วก็ สบู่เหลือง
อะไรนะไอเชื้อโรคได้กี่เปอร์เซ็นต์ของยี่ห้อดังอะค่ะกล่องเขียวอะค่ะ นี่นะคะ
ที่มีเติมครับไม่พอ
เทบนรถเทบนรถเออเทบนรถ
นี่สบู่ตามปัตตามลมแรงทั่วไป
นี่นะอ่า ขอน้ำหน่อยเฮ้ยไม่ต้อง เอานั่นน่ะนะ อ่า
ฟอกฟอกกันเลยฟอกเลยเอาฟอกฟอกฟอก
นี่นะคะคราบมันอันนี้ล้างไม่ออกหรอกนะคะเส้นมันใหญ่ ถ้าสีตกก็แสดงว่าร้อยเก้าเก้าเอาไปเลยไปติดก่อนก็ไปเลย เดี๋ยวเราดูกันว่าตรงนี้ที่ล้างออกมันจะคราบมันหรือเปล่านะคะนี่ โอเคไปนะ อ่า ของช่างโด่งจะเป็นสบู่โรงแรมนะคะนี่ของเจ๊หู นี่ของช่างธงนะคะกล่องเขียว เอายังเอาให้แห้งนะมาดูกันว่า คราบมันนะคะยังจะหลงเหลือหรือไม่ นี่แผ่นดูนะ อ่ามาดูช่างโด่งค่ะ เหนียวหนึบล้างไม่ออกนะคะอ่าอันนี้คราบมันไม่ใช่คราบน้ำนะคะเพราะว่าคราบมันรู้เลยเนี่ยอ่าคราบความมันนะคะอ่าต่อไปของช่างธงสบู่เขียวฆ่าเชื้อโรคอ่าอันนี้หันยัง อ่าของเขาก็ยังดีอยู่นี่เห็นไหมคราบมันแทบจะไม่มีเช็ดมือแห้งยังไม่ใช่คราบน้ำนะมันใช่ไหมน้ำมันยังหลงเหลือนะคะ ต่อไปนะคะดูของเจ๊โหดนะคะ อ่านี่นะคะน้ำมันเกียร์จริงเนี่ยล้างยังไม่ดียังไม่ออกนะคะแต่ตรงมือนี่คือล้างออกเอี่ยมแล้วนะคะมาดูนะคะหนึ่งสองสาม ว้าวเป็นไงล่ะสบู่เจ๊โหดนะคะนี่ค่ะอันกลาง นี่ค่ะ ใครอยากขจัดสารพิษสารเคมีต้องสบู่เจ๊โหดค่ะอ่ะซุ่ม สุดยอดแผ่นนวัตกรรมใหม่นะคะสบู่เจ๊โหดจัดให้สมุนไพรสี่ชนิดใส่มิกรวมกันนะคะสุดยอดขจัดสารพิษสารเคมีสารปนเปื้อนตกค้างตามร่างกายคราบมันขจัดออกหมดจดค่ะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ให้ร้านเจ๊โหดการเกษตรด้วยนะคะ